สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีควายแม่ลูกมาเปิดค่ะ พี่น้องค่ะ แม่นี่เป็นตัวแม่เด้อค่ะ หางลำลามค่ะ ขาแข็งแง่หนังหนาค่ะ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกปลาบูข้อปลาเข็งค่ะ พี่น้องค่ะ ตัวนี้สูง 139 นะคะ 139 ค่ะ ยาวๆ ค่ะ อ่างๆ ค่ะ ส่งลูกคือดีมากเลยค่ะ นี่คือลูกสาวเขานะคะ ดูข้อค่ะ เบิ้งขาค่ะ ลูกนี่กะตาแต้มเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกเพิ่นนี่กะตาแต้มเด้อค่ะ ขาใหญ่ค่ะ ยาวค่ะ เบิ้งอ่องคอเพิ่นค่ะ ควายได้ 3 เดือนนะคะ ตัวนี้ น่ารักค่ะ นี่แม่เพิ่นค่ะ ตาแต้มค่ะ เชื่องเชื่องค่ะ ตัวนี้เชื่อง เล็บสวย ขาใหญ่ค่ะ เหมาะกับการพัฒนามากเลยค่ะ ยาวค่ะ ดูลูกค่ะ สวยมากค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ แม่ๆ ค่ะ ผู้ใดหากำลังแบบว่า ตอนนี้คือเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนาะค่ะ ก็ซื้อไปล่ามอยู่ไฮ่นา ขี่ใส่ไฮ่นาค่ะ เบิ่งลูกเพิ่นค่ะ เชื่องมากเลยค่ะ จับได้คลำได้นะคะ แม่เพิ่นนี่ น่ารักค่ะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่ เบิ่งกกหางเพิ่นค่ะ เบิ่งหางเพิ่นค่ะ สวยค่ะ ตัวนี้ทรงลูกค่ะ เหมาะกับการพัฒนานะคะ แม่ๆ ค่ะ ใครสนใจทักมานะคะ เฟซบุ๊กตี้เดนี่ค่ะ เบอร์ไลน์ 082 143 3833 ค่ะ ไอดีไลน์ค่ะ เบอร์โทรค่ะ 083 606 3381 นะคะ ควายอยู่อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่บ้านอ้นเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเบิ่งหน้าคอกะมาเบิ่งได้ค่ะ เพิ่นส่งลูกงามแฮงค่ะ ได้ลูกสาวค่ะ เบิ่งค่ะ สวยๆ ค่ะ แม่เพิ่นกะใหญ่ค่ะ สูง 139 ยาวค่ะ เชื่องๆ ค่ะ หนังดีค่ะ ขาใหญ่ค่ะ เอิกปลาบูข้อปลาเข็งมีเบิดค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนค่ะ วงเขาเพิ่นงามเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่ง หนูให้เบิ่งค่ะ มานี่ลูกมา เชื่องๆ ค่ะ นี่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  จับได้ค่ะ เชื่องๆ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ เบิ่งเพิ่นค่ะ เบิ่งตาค่ะ คุณน่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง มาซื้อไปใส่นาเนี่ยค่ะ ไปล่ามอยู่นา กินหญ้าเนี่ยค่ะ เกี่ยวข้าวแล้วแล้ว สวยๆ ค่ะ อ่างๆ นะคะ แม่ๆ ค่ะ ถ่ายออกไกลๆ ก่อน เห็นไหมนี่ ตัวใหญ่มากเลย เห็นไหม ค่ะ ยาวค่ะ ตัวนี้ยาวค่ะ เดี๋ยวลงยูทูบด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ สวยๆ เชื่องมากเลย ขาใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ หนูไปตัดหญ้ามาให้เพิ่นเรียบร้อย รถเกียนหนึ่งค่ะ อุ๊ย วิวสวยมาก สวยๆ ค่ะ